สวัสดีครับวันนี้ผม Mr. Sakamoto-TH ผมวันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกม The Kingdom of Fighter All Star ครับผมเป็นเวอร์ชัน PC ครับผม วิธีโหลดครับผม มาดูกันเลยครับผม เข้า Google ครับผม พิมพ์ไปครับผม The King เอา พิมพ์ไปครับผม The Kingdom Fighter ครับผม <coughs> The Kingdom of Fighter ครับผม All Star All Star ผมนี่ครับผม แล้วก็ เข้าไปที่นี่ครับผม เทผมมาครับผม พิมพ์ไปครับผม อ๋อเข้าแล้วเทผม เดี๋ยวนะ <laughs> นี่ผมโจทย์อันแรกครับผม นี่ผม Tales of Kingdom Fighter All Star S อันนี้ครับผมพาดวีนี่ครับผม เทผมนี่ครับผม เข้ามาเมื่อหน้านี้ผม เทผม แล้วก็เด่นแมวผมด้าน ขวามือครับผมเวอร์ชัน PC ครับผมกดเข้าไปครับผม นี่ผมเป็นหน้านี้ผม แล้วก็กดนี่ผมส้มๆนี่ผม เอาโหลดตอนนี้ผมกดเข้าไปผม นี่ผม ติดตั้งครับผม ติดตั้งรันครับผมรันขึ้นมามันจะเป็นหน้านี้ครับผม นี่ผม แล้วก็กดเข้าไปครับผมนี่ผมนี่ผมแล้วกดสีฟ้าผมนี่ผมติดตั้งครับผม กดเข้าไปผม เจ๊ผมแล้วกดนี่ผม สตาร์ทอะไรต่างนี่ผมกดเข้าไปผม แล้วรอให้มันเราโหลดให้เสร็จครับผม100 เมกครับผม ที่ผมแล้วก็ แล้ววิธี ล็อกอินครับผมหนังแรกคุณก็มีเกม Kingdom Fighter บนมือถือด้วยครับผมนี่ผม ต้องมีบนมือถือก่อนครับผม แล้วก็เข้าไปที่มือถือครับผมถ้าไป ในมือถือครับผมเปิดเกมขึ้นมาครับผม แล้วก็ไป ผูก บัญชี ที่มือถือครับผมนี่ผม ล็อกอินด้วยอีเมลครับผมนี่ผมต้อง ผูกบัญชีอีเมลไว้ครับผม แล้วอันที่6ครับผม ก็คือกด F1 เพื่อดู ครับผมว่าปุ่มไหนคือปุ่มไหนครับผมใช่ผม แค่นี้ผมแล้วผมขอตัวลาไปก่อนผม ทิวเจนเอาไว้เจอใหม่ บาย